ที่ศาลาวัดทรัพย์ตะเคียนหมู่ที่แปดตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันเดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมอทอดหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมอทอดข้าราชการพนักงานลูกจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมโครงการโดยทางอำเภอบึงสามพันได้นำบริการจากส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนออกมาให้บริการแก่ประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้กับประชาชนที่ประสบกับปัญหาและขาดโอกาสที่จะเข้าถึงการบริการของภาครัฐให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและทั่วถึงเป็นการลดค่าครองชีพในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันและเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการหน่วยงานของรัฐกับประชาชนในพื้นที่อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆในภาพรวมต่อไปในอนาคตสำหรับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เป็นการจัดหน่วยบริการประชาชนด้านต่างๆของอำเภอไปให้บริการกับประชาชนถึงในพื้นที่หมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งโดยมีกิจกรรมหลักการให้บริการแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มประกอบด้วยกลุ่มกิจกรรมมหาดไทยคลายทุกข์ได้แก่การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์การบริการด้านการทะเบียนศูนย์อำนวยความเป็นธรรมการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและการบริการด้านสาธารณูปโภคกลุ่มกิจกรรมด้านการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองกลุ่มกิจกรรมด้านแรงงานการส่งเสริมอาชีพและการลดรายจ่ายประชาชนกลุ่มกิจกรรมด้านการเกษตรปศุสัตว์การส่งเสริมความรู้เศรษฐกิจพอเพียงและกลุ่มกิจกรรมบริการด้านการแพทย์สาธารณสุขซึ่งนอกจากจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนและโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ยังเป็นการพัฒนาการให้บริการเชิงรุกของอำเภอให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการบริการประชาชนตามเกณฑ์มาตรฐานบริการอำเภอยิ้มส่งเสริมประสิทธิภาพของอำเภอในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนตามแนวนโยบายเร่งด่วนของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนอกจากนี้ทางอำเภอบึงสามพันโดยนายอำเภอบึงสามพันนางสาวเมตตาสิญญบุตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารร่วมกันมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ที่มีฐานะยากจนพร้อมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่มีฐานะยากจนจำนวนสิบสี่ทุนและในเวลาต่อมานางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันพร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอบึงสามพันสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบึงสามพันได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่สิบหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันซึ่งเป็นบ้านของนายทองนาคสอนภักดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นผู้ป่วยเรื้อรังนอนติดเตียงเดินไม่ได้พร้อมกันนี้ได้นำที่นอนลมป้องกันแผลกดทับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงมอบให้และมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวในเบื้องต้นเป็นการแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และเป็นขวัญกำลังใจแก่ญาติผู้ป่วยและตัวผู้ป่วยด้วย